ไม่ตอบแชท ไม่ตอบไลน์โทรไปก็ไม่รับสาย ถ้าตอนนี้คนที่คุณกำลังคุยอยู่คนรักของคุณหรือแฟนของคุณ เขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปไม่รับสาย ไม่ตอบแชท ไม่ตอบไลน์ให้คุณแก้ไขด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ สิ่งที่หนึ่งนั่นก็คือให้คุณรีบเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ให้เป็นรูปใหม่ที่ดูหล่อดูสวยดูไฉไลกว่าเดิม และดูดีกว่าเดิม สิ่งที่สองให้คุณโพสต์ในคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบ และเป็นสิ่งที่เขาลุ่มหลงสนใจมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าคนคนนั้นก็จะชอบการผจญภัย การเดินทาง การศึกษาหาความรู้ การออกกำลังกาย หรือการลงทุนการทำธุรกิจ ให้คุณโพสต์สื่อไปในด้านนั้น และข้อที่ 3 ตัวคุณเองจะต้องพัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นที่เป็น level up และสื่อไปในด้านที่เขาชื่นชมชื่นชอบ เพราะนั่นจะทำให้เขากลับมาสนใจในตัวคุณ และข้อสุดท้ายสำคัญมาก อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งงอน อย่าเพิ่งโมโห แล้วไปกดบล็อกเขา เพราะนั่นมันจะทำให้เขาไม่เห็นคุณที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ขอให้ทุกคนสมหวังได้คนรักคนเก่ากลับคืนมานะคะ